สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับในเสาร์ของมื้อวันที่ 21 ค่ะ เดือนกรกฎาคมนะคะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะ พ่อแม่พี่น้องคะพ่อแม่พี่น้องคือสิสงสัยเอ้ยเบิ่งแล้วรวยเฮ็ดอีหยัง พี่น้องมื้อนี้แอดอัดคลิป เบิ่งแล้วรวย channel กับเบิ่งแล้วรวย456นี่เป็นคลิปเดียวกันคือของปู่วัดป่าอุดรเนาะแอดก็เลยหาความแตกต่าง อาจสิได้ให้เพิ่นรู้ว่าสิได้ให้ทางระบบเพิ่นรู้ว่าแอดบ่ได้ไปก๊อปเอาคลิปของช่องนั้นของเบิ่งแล้วรวย channel มาลงในเบิ่งแล้วรวย456หันหน้าพ่อพี่น้องคะก็เลยให้เกิดความแตกต่างพาเข้ามาพื้นโปรดคู่ใจสีแดงขาวเมื่อวานนี่เก็บไว้เจ้าของเบิ่งแล้วรวยเป็นคนเก็บไว้แต่ว่าบ่รู้เก็บไว้ใน อยู่ไสอยู่ในห้องนี่ล่ะหาบ่เห็นก็เลยจับได้ผ้าเช็ดผมก็เลยฟ้าวมาอัดคลิปสันดีพ่อแม่พี่น้องคะอย่าเพิ่งว่าเบิ่งแล้วรวยเป็นผีบ้าเด้อพี่น้องเอามื้อนี้นะคะ แนวทางที่แอดนำมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขในคลิปนี้ค่ะ เป็นแนวทางของปู่วัดป่าอุดร ในคลิปนี้ก็สิเป็นทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ตำลาว นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะก็เลยหาความแตกต่างสันนี้พ่อแม่พี่น้องค่ะจะได้ให้เพิ่นว่า เบิ่งแล้วรวย456บ่ได้ไปก๊อปเอาของเบิ่งแล้วรวย channel มาลงนะอย่างประมาณนั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะแนวทางของปู่วัดป่าอุดรแนวทาง2อย่าง สิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่ วันจันทร์ค่ะมื้อนี้ค่ะปู่
วันจันทร์
ค่ะ
เล่าต้นมื้อนี้
แม่นค่ะปู่ค่ะ
มีเล่าเปลี่ยนบ้านต้นนี้
ค่ะ
ผู้ก็ฝันเมื่อคืนนี่แหละล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็บ่รู้ว่าสิมา รัฐบาลหรือ มาเล่าก็บ่รู้
ค่ะ ค่ะปู่คะ
มื้อนี้วันที่14เนาะ
มื้อนี้วันที่21ค่ะ
ฮะ
21ค่ะ
21บ่
แม่นค่ะปู่คะ
วันจันทร์ โอ้วันจันทร์เด้อแม่นวันที่21เนาะ
21กรกฎาคมค่ะ
วันที่21เด้อแม่นผู้เบิ่งปฏิทินผิดอยู่หั่น
ค่ะ
วันที่21มื้อ20มื้อวาน20วันอาทิตย์มื้อนี้21วันจันทร์
ค่ะ
21วันที่21ผู้ก็ฝัน เมื่อคืนนี่แหละ
ค่ะ
ฝันเห็นนั่น พวกมื้อนั้นฝันเห็นนั่นลุง
ค่ะ
มื้อนั้นฝันเห็นลุง ฝันเห็นลุงแต่เก่ามันก็เป็นเจ้าหกเด้
ค่ะปู่
ฝันเห็นลุงนี่มันสิเป็นเจ้าหก เห็นเพิ่นยามใดมันก็เป็นจังซั่นนะ
ค่ะ
ฝันเห็นลุงนี่มันสิเป็นหก แล้วเมื่อคืนนี่ฝันเห็นนั่น คนอยู่บ้านเดียวกันบัดนี้เพิ่นเป็นโยมผู้หญิงแหม
ค่ะ
เป็นโยมผู้หญิง เป็นโยมผู้หญิง แต่ว่าในนำความฝันนี่ปู่มันบ่แม่นเป็นพระเป็นฆราวาสเด้
ค่ะ
เป็นฆราวาส บัดนี้ฝันขึ้นจักว่าบ่รู้ว่าจังไดแต่ว่าให้กอดกันแน่นจริงๆแหม
อืมค่ะปู่
เอ๊ะก็ไปฝันเห็นเพิ่นคือบ่เคยฝันเห็นเขาเจ้าจักเที่ยแต่เด้เพิ่น เขาเจ้าเป็นก่อนเกิดก่อนปีนึงอยู่
ค่ะ
เขาเจ้าสิเป็น61อยู่
อืมค่ะปู่
ก็กู้60เขาเจ้า61อยู่เขาเจ้าก่อนปีนึงอยู่
ค่ะ
ที่ว่าเพิ่นคือบ่เคยฝันเห็นเราจักเที่ยแต่เนี่ยแต่ว่าเห็นเรานั่นเคยฝันเห็นอยู่แต่กี้เคยฝันเห็นอยู่องค์แดงแต่ว่ามันออกอยู่หัวแต่กี้
ค่ะ
แต่กี้เคยฝันที่เคยฝันเห็นเขาเจ้าอยู่แต่ว่า เฮียนเพิ่นก็บ่อยู่ไกลเด้อยู่ชื่อหม่อง ข้างวัดแล้วก็มีภูมิปู่อยู่หั่นฝันเห็นอยู่หม่องหั่นเพิ่นจะให้แต่เลข6116ทุเที่ยทุเที่ย
ค่ะปู่
แต่ว่าบัดนี้แต่ว่าบ่แม่นอยู่พ้นหันเฮียนเพิ่นเพิ่นอยู่ฟ้ากันไปอีกบัดนี้
ค่ะ
คือมันสิเกี่ยวกันทั้งสองตัวอยู่บ่หลงซั่นนี่ แต่ว่าเลขต้องมี6แน่นอนล่ะเพราะว่าฝันเห็นลุงเนี่ยก็มี6ไหม
ค่ะ
แต่ว่าผู้ว่านี่ กอดนี่มันต้องสิเป็นเก้านะซั่นนี่
ค่ะ
ฝันขึ้นมากอดกันแน่นจริงๆเลยว่าซั่นกอดกันซื่อๆได้ยืนกอดกันนี่แหม
อืม ค่ะปู่คะ
ผู้ว่าคือเป็นเลขตัวเก่าสิมาบ่เนาะซั่นนี่
ค่ะ
เลขตัวเก่าผู้ให้มัน294มันบ่ทันออกแม่นบ่ล่ะ
ค่ะปู่
มันออกมันเป็นออกมันเป็น2อัน94มันเป็นอันหันกลับหัวมันเป็น6แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ปู่เลยว่าคือแม่นเลขตัวนี้สิกลับมาซั่นนี่
ค่ะ
เอาตัวนี้ล่ะผู้ว่าเนาะ
ค่ะปู่
294นี่ล่ะมามื้อนี้ที่
294ค่ะ
294เพราะว่าสองคนกอดกันแม่มันก็จะเป็นยิ่งกอดมันก็จะเป็นเก้า
อืม
นั่นไม่ยิ่งก็จะเป็นสี่ซั่นเด้ผู้ว่าน่ะ
ค่ะ
อันนี้ผู้ตีว่าจะว่า FC แอดมินตีซอยน้ำละ
ค่ะปู่
พิจารณาตีซอยกันปู่กับฝันจังซี่ล่ะผู้ว่ามัน สองคนก็สองแล้วก็กอดเดี๋ยวมันก็เป็นเก้าหรือมันสิเป็นหกแล้วอยู่กันกันนั่นเขาเอาหกไว้นำเด้อ
สองเป็น264ดีค่ะปู่
เก้า264ไว้นำเพราะว่า อาจจะเก้ากับหกมันหันหัวเพราะว่าปู่ฝันเห็นลุงนำอยู่นะ
อืมค่ะปู่
264แล้วก็265นำมาจะน้ำปู่เป็นหาเพราะว่าคันเห็นลุงผู้นี้นี่ เพิ่นจะเป็นหกแล้วปู่จะเป็นหาจังซี่นะ
ค่ะ
เพราะว่าสองคนกับสองอยู่แล้วปู่ก็เลยเอาหลักสองใส่นำเอาเป็น265นำ
ค่ะ
264 265นำ
ค่ะ
เพราะว่า ปู่บ่ฝันเห็นเพิ่นโดนแล้วเด้ปู่ลุงนี่ก็เลย
ค่ะ
ฝันเห็นเพิ่นยามใดมันจะเป็นหกโลดนะเพิ่นเป็นหกน้ำหก แต่ว่าบัดเมื่อคืนนี่ปู่ก็เลยว่าเมื่อวานนี่ปู่ว่าสิลงให้แอดมินล่ะเพิ่นว่าบ้ารอเบิ่งมื้อแลงอาจจะมีฝันนะ
ค่ะ
จังล่ะจังได๋ฝันขึ้นจังได๋ไป กอดกันออกก็บ่แน่นออกก็บ่ได้แน่นจริงๆบัดนะคือจังมีแนวรัดไว้นี่แหม
อืม ค่ะปู่
ห่วย ก็ฝันจังซี่เนาะบัดนี้เนาะแต่เราเด้อประมาณ ไอ้ว่าในบ่แม่นนอนกับแม่ปู่นั่งในสมาธิฝันในสมาธิเลยนะ
อืม
เพราะว่าปู่เดินจงกรมแล้วมันก็ เลิกแล้วปู่ก็เลยเข้ามาห้องทางในนะมันอากาศเย็นนะ
ค่ะ
ปู่ก็เลยเข้ามานั่งสมาธิอยู่ในห้อง ก็ในนั่นล่ะในนิมิตในสมาธิเลยนะ
ค่ะ
ปู่ว่าถึงมันเลขตัวนี้สิกลับมาบ่ซะนี่ตัว294นี่บ่ซะนี่
ค่ะ
พอสองคนมันก็สองอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
กอดก็สิเป็นเก้าแม่ยิ่งก็เป็นสี่จังซี่นะปู่ว่า
ค่ะ
294 264นี่นะ
ค่ะ
แต่ว่าเห็นผู้ลูกนี่ก็สิเป็น เพราะว่าผู้ลูกน้ำหกก็สิเป็น265จังซี่นะปู่เป็นน้ำหา อันนี้เพิ่นสิเป็นหกปู่สิเป็นห้านะ
ค่ะ
ก็สิมีสามคู่เนาะ
ค่ะ
294 264 265เนาะ
ค่ะ
นี่หลักสองหมดเลย ว่ามัน นี่ละตีเป็นสามตัวจักสามคู่
ค่ะปู่คะ
แต่ว่าคันแต่เก่าคันปู่มาฝันเชี่ยวๆไก่หมองนี้อาจจะมี61เด้อ
61ค่ะ
ก็61 62ไว้นำ
ค่ะ
61 62ไว้นำ
ค่ะ
อันนี้คือฝันเมื่อคืนนี้
ค่ะปู่
ปู่ก็แปลงสิล่ะเพราะว่า บ่เป็นตัว
ค่ะ
บ่เป็นตัวแต่ว่ามันก็มีบนมีลางเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าปู่เคยฝันเห็นหม่องนี้นี่ใกล้มันอยู่กับมันก็ใกล้กันนะเพราะว่าโพ้นหันมันก็อยู่รอเฮียนเล่ามันเป็นว่าสิมาเกี่ยวกับเลขตัวนี้นำบ่ซั่นเด้
ค่ะปู่
เพราะว่าปู่ฝันเห็นหม่องนี้เลขกันบ่ออก61กับ16นะ
ค่ะ
ปู่ก็เลยว่าเอา61 62ไว้นำเนี่ยที่มันมาบนมาลาง
ค่ะ
แต่ว่ากัน เอาไปสองอย่างคือเราเหรอเรียกปู่มันเป็นซั่น
ค่ะ
เฮาก็ คือมื้อนี้ ลาวเราก็ ใช้รัฐบาลนำโลด
ค่ะ
แต่ว่าคันเป็นตัวนี่เดี๋ยวให้ลองมันเป็นตัวอีกทีนึงฮะจะเพิ่นมาให้เป็นตัวได้
ค่ะปู่
แต่ว่าอันเป็นตัวมันก็เป็นเลขธูปเลยล่ะว่าผู้จุดให้มันสองเที่ยแล้วมันก็ออกนั่นแต่ว่ามันก็บ่แน่อาจจะมันมาเพราะว่าตัวที่ผู้จุดได้995เนาะ
ค่ะ
โอ้996เนาะ
ค่ะปู่
อาจจะมาไทยก็บ่แน่แปลว่า คือลาวนั่นได้ไปแล้ว9669แม่นบ่ล่ะ เหมือนมื้อนั้นแหม
ค่ะปู่
แต่ว่าอันมื้อนี้นี่ล่ะปู่ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะเอาอันนี้ไปเบิ่งหาเที่ยเพิ่นมาให้นี่เป็นมื้อนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่ได้เวลาไปล่ะ
ได้เวลาพอดีค่ะปู่คะ
เอาคันนั้นสองตัวให้เพิ่นตัดเล่นเอาเก้ามันก็สิมี94 64เนาะ
ค่ะ
65ให้เพิ่นตัดเล่นเอาเพราะว่ากัน
ค่ะปู่
ตัดออกมันสิเป็นหลายตัว
ค่ะ
กูก็ให้เป็นสามคู่ แล้วก็สองตัวก็มีอยู่61 62เนาะ
ค่ะ
พอปู่ก็ฝันว่าหลายไหม
ค่ะ
แต่ว่าตัวนั้นน่ะ มันบ่ทันได้ออกเนาะตัว237แม่นบ่
ค่ะ
ปู่ก็ให้ว่า มันบ่ทันออกมาเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าก็เขียนให้เพิ่นเห็นนำนี่ล่ะ
ค่ะ
มันพอผู้มือนั้นผู้ฝันเขาเจ้าโสกันว่าเลขออก
ค่ะ
แต่ตัดออกไปอันตัดให้พากันได้จับเงินแสนกันล้านเด้อ
ค่ะ
เพิ่น FC มินเฮงๆปังๆมื้อแลงก็เลย
ค่ะ
ไปเที่ยวลาวก่อนนี่ล่ะ
ค่ะ
ข้ามโขงก่อนเอาให้ เฮงๆปังๆมื้อแลงก็เลย
ค่ะปู่
เอาจับเงินแสนเงินล้านปลดหนี้ปลดสินสู่ผู้สุคนเด้อ
ค่ะขอบคุณปู่ค่ะกำ
เอา สามตัวแล้วก็สองตัวบนรางคือมื้อนั้นเลยเนาะ
ค่ะ
เอาอย่าเล่นบอล
ขอบคุณปู่ค่ะกราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พ่อแม่พี่น้องคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางทั้งสองอย่างนะคะเขียนใส่ในใบเดียวกันได้อพี่น้องเด้อแต่ว่าก็เขียนระบุอยู่นะคะว่าไทยกับลาวนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแต่เขียนเป็นสองใบ <laughs> โอ้กระดาษมันแพงเนาะพี่น้องริมหนึ่ง135 บาทแล้วนะพ่อแม่พี่น้องคะก็เลยเขียน ในใบเดียวกันนะคะกสิมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังว่าคลิปนี้ แผ่นนี้นะคะเป็นของมือวันที่1สิงหาคมค่ะแล้วก็มือแรกนี่วันที่21กรกฎาคมเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ เป็นแนวทางทั้ง2อย่างเนาะไปวันที่1สิงหาคมแล้วก็ไปมื้อแรกวันที่21กรกฎาคมค่ะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางก็มี294ค่ะ294 264 265 237 209 61แล้วก็62เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอาจังไดก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ ราคาก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทาง2อย่างเนาะค่ะเนาะแนวทางแรกนี่หลักวันที่1สิงหาคมนะคะแนวทางของปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องจังใดก็อย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะเพราะว่าตำล่าวังหนึ่งหันที่ผ่านมาเมื่อวันศุกร์แนวทางของปู่เรากับเขาทั้งบนทั้งล่างค่ะเขาเลขธูปนะคะเลขธูปปู่เราให้มาก996นะคะแล้วก็24นะคะพี่น้องคะเขามาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะมื้อนี้ก็นำไปพิจารณาเบิ่งนะคะพ่อพี่น้องคะขอบคุณพ่อพี่น้องค่ะสำหรับ ขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูล ในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจาก ปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องคะ พี่น้องต้องให้เห็นความแตกต่างด้วยพี่น้องเพราะว่า อีกของแอดเบิ่งแล้วรวย channel เนาะแอดก็ลง เล่าของปู่วัดป่าอุดรคือกันบัดนี้เบิ่งแล้วรวย456ก็ลงคือกันแอดก็เลยต้องหาความแตกต่างพ่อแม่พี่น้องคะพาเข้ามาแอดพื้นนั่นแอดเอาไปเก็บไว้ใส่บุหาบ่เห็นพ่อแม่พี่น้องหาบ่เห็นก็เลยเอาผ้าเช็ดผมซะก่อนก็เลยให้เพิ่นเกิดความแตกต่างว่า เฮาอัดคนละเทื่ออย่างประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ อย่าว่าเด้อพี่น้องเด้อ เอานำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะฝ่ายพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณฝ่ายพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูล ในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะสำหรับพ่อพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทาง เด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกด ติดตามค่ะ ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ค่ะทั้งหมดทั้งมวลมื้อนี้ของปู่กับมีเพียงส่ำนี้นะคะและก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่กับในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ